จินตนาการว่ามีดาวเคราะห์ที่กำลังกินทุกสิ่งรอบตัวด้วยความเร็วเหลือเชื่อ ไม่ใช่แค่เศษฝุ่นผงแต่มันขมบสสารถึง หกพัน ล้านตันต่อวินาที เรื่องนี้ไม่ใช่ภาพยนตร์ไซไฟแต่มันเกิดขึ้นจริงในจักรวาลอันกว้างใหญ่ของเราแล้ว มันคืออะไรกันแน่ นักดาราศาสตร์ได้ค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบ Exoplanet ที่น่าทึ่งดวงนี้ ซึ่งอยู่ห่างจากโลกของเราประมาณ หกร้อยยี่สิบ ปีแสง ปีแสงคือระยะทางที่แสงเดินทางในหนึ่งปี ซึ่งไกลมากๆ ดาวเคราะห์ดวงนี้มีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดี จูปิเตอร์ ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเราถึง ห้าถึงสิบ เท่า แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือมันกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วด้วยการกินก๊าซและฝุ่นที่อยู่รอบๆตัวมันเองในอัตราที่น่าเหลือเชื่อ รายงานจากวารสาร Astrophysical Journal Letters ฉบับวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ระบุว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่ได้โคจรรอบดาวฤกษ์ใดๆ หรือที่เรียกว่าดาวเคราะห์ลอยอิสระ Rogue Planet และมันได้สร้างสถิติใหม่ในการเติบโตที่รวดเร็วที่สุดเท่าที่เคยมีการสังเกตการมาไม่ว่าดาวเคราะห์ดวงนั้นจะมีดาวฤกษ์แม่หรือไม่ก็ตาม ที่สำคัญการค้นพบนี้ยังให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับการกำเนิดของดาวเคราะห์ลอยอิสระเหล่านี้ด้วย นักดาราศาสตร์ค้นพบดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นครั้งแรกเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้ว และตั้งชื่อว่า Cha หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าถึงเจ็ดหกสองหก มันอยู่ในกลุ่มดาวคามิเลียนในซีกโลกใต้ ดรวิกเตอร์ อันเมนรอส อาบัตนักดาราศาสตร์จากหอดูดาวปาแลโมในอิตาลีกล่าว เราคาดว่ามันมีมวลมากกว่าดาวพฤหัสบดีประมาณ ห้าถึงสิบ เท่า และกำลังสะสมสารโดยการดูดมวลสารทั้งก๊าซและฝุ่นที่อยู่รอบๆตัวมัน แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มน่าสนใจ ดรอันเมนรอส อาบัตและทีมงานต้องการศึกษาว่าดาวเคราะห์ดวงนี้วิวัฒนาการมาได้อย่างไร มีความเป็นไปได้สองทางคือ มันอาจก่อตัวขึ้นรอบๆดาวฤกษ์แม่เหมือนกับดาวเคราะห์ทั่วไปแล้วถูกเหวี่ยงออกมาจากระบบดาวฤกษ์นั้น มันอาจก่อตัวขึ้นโดยลำพังจากกลุ่มก๊าซที่ยุบตัวลงมาเหมือนกับการก่อตัวของดาวฤกษ์ เพื่อไขปริศนานี้นักวิจัยได้ใช้กล้องโทรทรรศน์ขนาดใหญ่มาก VLT ในประเทศชิลีเพื่อศึกษาแสงอัลตราไวโอเลต แสงที่มองเห็นได้และแสงอินฟราเรดที่ปล่อยออกมาจากดาวเคราะห์ Cha หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าถึงเจ็ดหกสองหก และจานที่ล้อมรอบมัน การสังเกตการในช่วงต้นปีแสดงให้เห็นอัตราการเติบโตที่คาดการไว้แต่สัญญาณแสงในช่วงปลายเดือนมิถุนายนบ่งชี้ว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ได้เข้าสู่โหมดกินดุอย่างเต็มที่ มันกลืนกินสสารรอบตัวด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก และสร้างกระแสสสารตามสนามแม่เหล็กอย่างรวดเร็ว และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปข้อมูลเพิ่มเติมจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศ VLT และกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์ เจมส์ เวบบ์ Space Telescope ที่บันทึกในเดือนกรกฎาคม และสิงหาคม ช่วยให้ทีมงานประเมินได้ว่าดาวเคราะห์ Cha หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าถึงเจ็ดหกสองหก กำลังสะสมสสารเร็วกว่าเมื่อไม่กี่เดือนก่อนถึง แปด เท่า นอกจากนี้พื้นผิวของดาวเคราะห์ก๊าซและฝุ่นโดยรอบก็ร้อนขึ้นและสว่างขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และยังตรวจพบไอน้ำในจานรอบดาวเคราะห์ซึ่งไม่เคยพบเห็นในการสังเกตการณ์ก่อนหน้านี้ ช่วงเวลาตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมนี้แสดงให้เห็นถึงการเติบโตแบบก้าวกระโดดที่หาได้ยาก ซึ่งก่อนหน้านี้เคยพบเห็นได้เฉพาะในดาวฤกษ์อายุน้อยเท่านั้น สิ่งนี้บ่งชี้ว่าดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้อาจมีกำเนิดคล้ายคลึงกับการก่อตัวของดาวฤกษ์ นอกจากนี้นักวิจัยยังพบว่าข้อมูลจากปี สองพันสิบหก บ่งชี้ว่าดาวเคราะห์ Cha หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า ถึง เจ็ดหกสองหก ดูดกลืนพลังงานจากดาวฤกษ์เป็นประจำอีกด้วย ดอกเตอร์อันเมนรอส อาบัตวางแผนที่จะศึกษาดาวเคราะห์ดวงนี้อีกครั้งในปลายปีนี้เพื่อตรวจสอบว่ามันยังคงดูดกลืนพลังงานอยู่หรือไม่ แต่การค้นพบเพียงครั้งเดียวไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับภาพรวมมากนัก เขากล่าวทีมวิจัยตั้งเป้าที่จะเก็บข้อมูลดาวเคราะห์นอกระบบให้ได้มากขึ้น ในช่วงเวลาที่ดาวดวงนี้ดูดกลืนพลังงานเพื่อประเมินว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยแค่ไหน และนานเพียงใด แต่เดี๋ยวก่อนการที่ดาวเคราะห์ดวงนี้ดูดกลืนพลังงานจากดาวฤกษ์เป็นประจำมันขัดแย้งกับแนวคิดที่ว่ามันเป็นดาวเคราะห์ลอยอิสระหรือไม่ หรือมันอาจเคยเป็นส่วนหนึ่งของระบบดาวฤกษ์มาก่อนแล้วถูกเบี่ยงออกมา คำถามที่น่าคิด คุณคิดว่าดาวเคราะห์ Cha หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า ถึง เจ็ดหกสองหก ก่อตัวขึ้นมาได้อย่างไร และการค้นพบนี้มีความสำคัญต่อความเข้าใจของเราเกี่ยวกับดาวเคราะห์นอกระบบอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นและถกเถียงกันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง